ตอนนี้เราจะ ให้มันแบบ เดี๋ยวจะไปดูพรุ่งนี้ตบโต๊ะตบโต๊ะจริงให้มันรู้สึกปั้ง ให้เขามารู้ว่าแบบ ไม่ใช่ ฉันทำให้เธอไม่พอใจหรือเปล่า ฉันทำให้เธอไม่พอใจหรือเปล่าชอบเดา มันมีที่เท้าอยู่แล้วอ่ะ ชอบเดายกขาส้นเท้าขวาขึ้น มันจะช่วยให้มันฮิปรอได้ดีขึ้น มีชอบเดาไม่ชอบเดาให้มันเสียเวลา มีใคร มาบอกไอซ์ระวังไอซ์ดูตัวของไอซ์เองว่าสะบัดหน้า ไอ้นี่แล้วเนี่ยกระแทกแล้วเนี่ยเสียงจะหลุดไหม และ ถ้ามันหลุด ไม่ต้องเหวี่ยงเยอะฉะนั้นเวลาไอซ์ถือไมค์อ่ะไอซ์ต้องระวังอย่าให้มันเป็นแบบนี้ หนูว่าหนีบจักแร้ ลายมันเลยเล็กเพราะไหล่มีปัญหาอยู่แล้วด้วยเปิดออกมา ง่วงง่วงง่วง
ง่วงง่วง
ง่วงง่วงอีกรอบไหม
ค่ะ
เดี๋ยวให้ไปโฟกัสเพลงช้า กันบ้านนะไม่ใช่ไม่ดูหนูอยู่ที่วีนะครูดูอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ไหวจริงจะฝากใครเข้ามาบอก สมาธิ ยิ้มไว้
จะมีอะไรไม่พอใจหรือเปล่าไม่ชอบเดาไม่ชอบเดาให้มันเสียเวลา
มาแล้วดีมาก นั่นแหละ
มีใครมาบอกอะไรเธอหรือเปล่าไม่เอาไม่เอา
ดูหน่อยอย่าย้วยมาก
บอกกับฉันมา ไม่อยากให้เธอคุ้มไม่อยากให้เธอใช้ขอฉันขอฉันขอฉันขอเลยไม่บอกจะถอดแล้วนะนะถอดหัวใจออกมาดูและเปิดให้ฉันได้รู้
นั่นแหละ เล่นได้ ระวังจักรแลนะลูก สูงขึ้นสองเท้ามั่นคง
ฉันจะได้รักษาให้ถอดมันออกเถอะนะนะถอดให้มันหมดใจ สิ่งที่เธอปิดไว้ถอดมันออกสักทีเธอ
นั่นแหละ เงยหน้าไว้เปิดไหล่ไว้ดีมากไอ เกาะเลย
ฉันทำให้เธอไม่พอใจหรือเปล่าไม่ชอบเดาไม่ชอบเดาให้
นั่นแหละไอซ์
มันเสียเวลา มีใครมาบอกอะไรเธอหรือเปล่าไม่เอาไม่เอาไม่
ดี โยนทิ้งท่านี้เลยโยนขึ้นบันได
บอกกับฉันมา ไม่อยากให้เธอครึ้มไม่อยากให้เธอใช้ขอฉันขอฉันขอฉันขอเลย
ไปเล ย นั่นแหละมีจังหวะเร็วหน่อย
ไม่บอกจะถอดแล้วนะ
กระชาก
ถอนใจออกมาดูและเปิด
ระวังจักรแลนะไหล่ตกแล้วนะข้อศอกตก
ฉันจะได้รักษาให้ถอดมันออกนะ ถอนให้มันหมดใจ สิ่งที่เธอปิดไว้ถอนมันออกสักทีเธอ
เดินเร็วช้า5 6 7 5 6 7 แรง
ฮะ ตรงไหนล่ะ
4 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7
หัวใจของฉันฉันเปิดให้ดูได้ที่อยู่ข้างในมีแต่เธอ
ดี
รักนั้นยังไม่รู้รักฟังจะได้เธอใจให้เธอเอาไปเลยทั้งใจเปิดแล้ว หมดแล้วเธอละเธอละเปิดได้ไหมเปิดใจ เปิดใจยกหัวใจของเธอให้ฉันที สอนหัวใจออกมา เปิดให้ฉันได้รู้ฉันจะได้รักษา
ระวัง
ถอนมันออกเถอะนะ ถอนให้มันหมดใจ สิ่งที่เธอปิดไว้
เงยหน้าไว้
ถอนมันออกสักทีไม่บอกเธอ
ระวัง นั่นแหละไอ้
นะนะถอนหัวใจออกมา เปิดให้ฉันได้รู้ฉันจะได้รักษาให้
ระวังจักแร้นะ
ถอนมันออกเถอะนะ ถอนให้มันหมดใจ
ดีขึ้น
สิ่งที่เธอปิดไว้ถอนมันออกสักทีเธอ
ดี ขอถ้ามีโต๊ะตบโต๊ะจริง
ค่ะ
ตบโต๊ะจริง ตบโต๊ะจริงเลยหนูได้รู้สึกมือเพราะเดี๋ยวเมื่อกี้มันยั้ง แต่เมื่อกี้ดีช้ามาทางนี้ดี ตบไปเลย ตบให้มันเสียงดังไปเลย แล้วก็ ร้องไประวังร้องไปอะระวังอันเนี้ย ลองไประวังเอาขึ้นหน้าหน่อยไม่ต้องไปด้านข้างขึ้นหน้า ข้อศอกขึ้นหน้า นั่นแหละนั่นแหละไอซ์ระวังลงไปอย่างนี้สักพักแม่งลงไปอย่างนี้ละอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้บอกให้กางออกให้มัน โดนปากเข้าไว้